ลงทุนหุ้นได้เงินวันละ 1,000 บาท เล่นแบบไหน ทำได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เรื่อง ลงทุนในหุ้นได้เงินวันละ 1,000 บาท จะต้องทำแบบไหน แล้วก็ทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมโค้ชกวงสอน Lenhoon นะครับ สามารถติดตาม กันได้ที่ Channel Lenhoon ไทยแลนด์ เล่นหุ้นนะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Lenhoon ไทยแลนด์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเข้าเรื่องเลย นะครับ ถามว่า ลงทุนในหุ้นเนี่ย มันได้จริงๆหรือเปล่าวันละพัน บางคนบอกได้ง่ายมากนะครับ แต่บางคนบอกมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ผมบอกเลยนะครับ มันเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ง่ายนะครับ มันง่ายสำหรับบางคน แต่ก็ทุกคนทำได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่า เราต้องมาดูกันก่อนว่าทำไมเราต้องลงทุนหุ้น แล้วความเสี่ยงมันมีอะไรบ้าง แล้วก็นักลงทุน3ประเภทเนี่ย มีประเภทไหนบ้างนะครับ ส่วนวิธีเปิดพอร์ตเนี่ยเป็นของแถมสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเล่นหุ้นหรือเล่นอยู่แล้วอยากได้วันละพันนะครับ ถามว่าทำไมต้องลงทุนหุ้นเนี่ย เพราะว่าทุกวันนี้เงินเฟ้อมันสูงมากนะครับ ของทุกอย่างมันแพงขึ้น เงินที่เรามีเนี่ยมันซื้อของได้น้อยลง เราเลยต้องมาลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วในหุ้นเนี่ยก็โอกาสทำกำไรสูงนะครับ อย่างอื่นเนี่ย ไปซื้อพันธบัตรซื้อตราสารหนี้หรือฝากเงินธนาคารเนี่ย ดอกเบี้ยแค่ 0.5 ถึง 1 กว่าๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่หุ้นเนี่ยปันผลอย่างน้อยก็ 3-7% ต่อปีนะครับ มันเยอะกว่ามาก เพราะฉะนั้น ควรจะลงทุนในหุ้นนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย ซื้อหุ้นไว้ 120,000 นะครับ ผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ขึ้นไป 230,000 ครับกำไรเกือบเท่าตัวเนี่ยโอกาสในการลงทุนนะครับ แล้วก็ การที่มาลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็ปลอดภัยจากการถูกโกงนะครับ ดีกว่าไป หุ้นกัน 3-4 คนกับใครก็ไม่รู้แล้วไปเปิดธุรกิจนะครับ เจ๊งหรือบางทีเนี่ยหุ้นส่วนโกงไปก็มี แล้วก็หุ้นเราเนี่ยหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีบริษัทดีๆที่จ่ายปันผลต่อเนื่อง หลายปี นะครับ แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงได้ด้วยนะครับ มีความมั่นคงสูง เหมาะสำหรับลงทุนในระยะยาว คราวนี้ผลตอบแทนจากหุ้นมีอะไรมั่ง กำไรจากการซื้อขาย แล้วก็เงินปันผลหรือส่วนแบ่งจากกำไรในแต่ละปี อ่ะ อันแรกนี้ก่อนนะครับกำไรจากการซื้อขายเห็นไหมครับซื้อถูกขายแพงนะครับ อันที่สอง อันนี้มันมีความเสี่ยงอยู่นะครับการเล่นแบบ เป็นเทรดเดอร์เนี่ย มันมีความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิดซื้อแพงนะครับแล้วไปขายถูกก็ขาดทุนเหมือนกันอย่างเนี้ยลงทุนไป 520,000 นะครับแค่ปี7เดือน มูลค่าเหลือ 180,000 บาทเงินคุณหายไปตั้งเยอะนะครับอันนี้มีความเสี่ยงนะครับ ถามว่าอยากได้วันละพันทำไง อ่ะ เนี่ยไฮไลท์เลย ซื้อหุ้นราคาบาท20นะครับซื้อ 304,000 หุ้น ต้นทุน 365,000 บาท รอหุ้นขึ้นไป2บาท40สตางค์นะครับ ก็จะได้กำไร 365,000 บาท เท่ากับมีรายได้ 1,000 บาทต่อวันแล้ว ฟังดูง่ายใช่ไหมง่าย แต่ว่าถามว่า เราจะมีโอกาสแบบนี้ทุกปีไหมก็ไม่ บางทีหุ้นขึ้นไปเนี่ยกว่าจะไปเท่าตัวได้กินเวลาหลายปีนะครับ 3-4 ปีหรือบางทีเนี่ย ที่หุ้นที่ยิ่งหุ้นที่ไม่ดีนะครับโอกาสที่จะขึ้นไปเท่าตัวเนี่ยมัน มากกว่า1ปีแน่นอน ยกเว้นฟลุกจริงๆมาเจอแบบนี้นะครับก็ เวลาแค่5เดือนนะครับก็จะได้เงินมาใช้แล้ววันละพันนะครับ ถามว่าเราต้องมีทุนไหมเนี่ยต้นทุนแค่ 360,000 นะครับ ในปีนั้นก็จะได้ถ้าขึ้นไปเท่าตัวก็ได้แล้วเงินวันละพัน วิธีนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันเสี่ยงนะครับ วิธีที่2ซื้อหุ้น แล้วก็รอกินปันผล ถามว่า วันละพันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับก็มีเงินเอาไปลงทุนในจุดต่างๆนะครับไปซื้อบ้านซื้อที่ดินเอาไว้นะครับแต่ ดอกผลมันไม่ได้ไม่ถึงนะครับวันละพันนะครับ ก็มาดูนะครับอย่างยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้ ปันผลนะครับน้อยสุดเลยอยู่ที่ 5.31% ต่อปี ผมคำนวณออกมาแล้วอยากได้วันละพันเนี่ยง่ายๆเลยวางเงินไปเลย7ล้านนะครับลงทุนกับหุ้นตัวนี้ไปนะครับ อย่างตารางเนี่ยปี61นะครับถ้าลงทุนไป7ล้าน ดอกผลก็จะได้ 371,000 บาทนะครับเฉลี่ยวันละพันนะครับ 1,018 บาทในปี62ธุรกิจมีกำไรดีหน่อยนะครับเขาจ่ายปันผลออกมา 9.09% ครับก็จะได้เท่าเราจะได้รายได้เท่ากับ 1,743 บาทต่อวันนะครับ ปี63ธุรกิจอาจจะไม่ค่อยดี ดีหน่อย ดีกว่าปี62อีกนะครับ ก็จะได้ ออกมาวันละ 1,793 บาทเกือบ 1,800 ครับวันหนึ่ง ปี64นะครับธุรกิจไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้โควิด ก็ ดอกผลออกมาแค่ 439,600 บาทนะครับแต่ก็ยังเยอะกว่าปี61นะครับเฉลี่ยเรามี รายได้นะครับ 1,200 บาทต่อวันนะครับนี่ก็ง่ายเหมือนกันง่ายจริงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะบอกเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับก็มีแค่นี้แหละครับไปหาเงิน7ล้านมาให้ได้นะครับ ถามว่า มันหายากไหมก็ ถ้าเราตั้งใจนะครับทำงานแล้วก็รู้จัก เอาจริงเอาจังกับงานที่เราทำนะครับ7ล้านมันก็ง่ายนะครับคนทำก็เยอะแยะบางคนนะครับเป็นหนี้ มีหนี้ นอกระบบหนี้ที่บ้านก็ ใช้หนี้ให้พ่อให้แม่นะครับให้ตัวเองโดยเวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับคนนะครับมีความสามารถในการสร้างหนี้เป็นล้านๆได้ทุกคนเพราะฉะนั้นในการความสามารถในการสร้างเงินมันก็ได้ มากๆพอกับหนี้แหละครับ อันนี้จริงๆนะครับมันอยู่ที่แนวคิดคนเรานะครับ หนี้นะครับมันเกิดจากการที่ เงินที่เรายืมคนอื่นมานะมันทบต้นนะครับดอกเบี้ยทบต้นแล้วก็ พอทบไปมากๆเนี่ยมันก็เกิด การขยายตัวอย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนความคิดกันครับแทนที่จะสร้างหนี้แบบทบต้นนะครับมาสร้างเงินแบบทบต้นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับว่าทำยังไงนะครับทบต้นนะครับ สำหรับความเสี่ยงในเรื่องนี้มันก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่าเงินปันผลแต่ละปีไม่คงที่นะนั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็คำนวณจากยอดที่น้อยที่สุดนะครับในปีที่น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดว่า7ล้านกำลังดีนะครับ มาดูก่อนนักลงทุน3ประเภทนะครับประเภทแรกที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เทรดเดอร์นะครับซื้อหุ้นราคาถูกขายแพง อันเนี้ยก็โอกาสได้วันละพันก็มีแต่โอกาสที่จะขาดทุนก็มีนะครับ2นะครับ value investor นะครับอันนี้ก็จะซื้อแล้วก็รอประมาณ3ปี5ปีหรือ10ปีแล้วค่อยขายนะครับหรือจะถือยาวตลอดไปนะฮะ โดยกินปันผลไปเรื่อยๆนะครับแบบที่ให้เห็นให้ดูนะครับลง7ล้านนะครับมีรายได้วันละพันชิวๆเลยนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยวิธีนะครับที่เราจะเปลี่ยนจาก หนี้ทบต้นนะครับ เป็นเงินออมทบต้นแล้วก็ใช้วิธีการลงทุนแบบ passive นะครับหรือ dollar cost average นะครับโดยการ แบ่งเงินนะครับแนะนำแบ่งเงินสัก 30% นะครับของหรือ 50% ก็ได้ของ รายได้ทั้งหมดนะครับเอา มาเก็บไว้นะครับให้ดีนะครับ 30% นะครับแล้วก็ 20% ใส่ไว้ในธนาคารนะครับ 30% เอามาลงทุนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ก็ครบ7ล้านปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ รายได้เฉลี่ย 1,000 บาทต่อวันแล้ว นะครับแต่ถ้าช่วงที่หุ้นตกนะครับแล้วก็ ช่วงที่มีข่าวร้ายมานะครับ อัตราส่วนเงินปันผลเนี่ยอาจจะสูงขึ้นนะครับอาจจะถึงไปถึง 8-10% นั่นก็จะทำให้เงินต้นของคุณลดลงไปนะครับถ้าอัตราส่วนเงินปันผลถึง 10% นะครับหรือ 11% เงินต้นแทนที่จะลง7ล้านแล้วก็ลงแค่3 ล้าน 5นะครับเราก็ได้ละวันละพันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงที่หุ้นตกแรงๆแล้วก็เราลองไปดูนะครับศึกษาดูว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยได้รับผลกระทบหรือเปล่า ถ้าในตัวของธุรกิจเองยังคงมีการเติบโตต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยมันลงไปเพราะ นักเล่นหุ้นในตลาดกลัวกันเฉยๆแล้วก็รีบซื้อเอาไว้นะครับถือเป็นโอกาสทองที่จะทำให้เราเนี่ยมีเงินใช้วันละพันโดยที่เราไม่ต้องลงเงินเยอะนะครับ ก็แบ่งทยอยซื้อนะครับแล้วก็ ดอกผลที่ได้มาก็เอาลงไปซื้อหุ้นเพิ่มนะครับมันก็จะทำให้การทบต้นเกิดขึ้นแล้วก็ การที่จะวิ่งไปสู่ทุน7ล้านนะครับก็จะเป็นเรื่องง่ายเลย อันนี้ไคลแม็กก็ไปละสำหรับอันนี้ก็เป็นของแถมนะครับวิธีเปิดพอร์ตหุ้นนะครับสำหรับคนที่อยากมีเงินวันละพันนะครับแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนนะครับว่า ประเภทบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์มีกี่ประเภทแล้วก็โบรกเกอร์หรือนายหน้าคืออะไรนะครับบางคนอยากจะมีเงินลงทุนในหุ้นนะครับก็ไม่รู้จะทำไงบัญชีเราก็จะมีบัญชี3ประเภทนะครับบัญชีประเภทแรกนะครับ cash balance อันนี้ก็คือต้องฝากเงิน 100% ตามที่เราจะลงทุนก็คืออยากจะลงทุน7ล้านก็ต้องมีเงิน 100% คือ7ล้านแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ย หลายๆโบรกเกอร์เขากำหนดแค่ 1,000 3,000 หรือ 5,000 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มออมเงินโดยการซื้อหุ้นได้นะครับเดือนละ 3,000 หรือ 5,000 บาท นะครับ โดยเราจะต้องวางเงินนะครับเท่ากับจำนวนที่เราต้องการซื้อหุ้นนะครับ ประเภทที่2เป็นประเภท cash นะครับวางเงิน 20% นะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จ่าย วันถัดไปอีก2วันนะครับแต่ว่า วงเงินนะครับต้องมีไม่ต่ำกว่า 300,000 นะครับเหมาะสำหรับคนเงินเยอะนะครับแล้วก็ มีความสามารถในการทำกำไรระยะสั้นนะครับ อันนี้มือใหม่ก็ไม่แนะนำนะครับบัญชี credit balance นะครับก็ไม่แนะนำเหมือนกันอันนี้จะเป็นเรื่องของการยืมเงินนะครับโบรกเกอร์มาลงทุนนะครับซึ่งมันจะมีดอกเบี้ยเงินกู้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแนะนำเป็นบัญชีประเภทแรกนะครับ cash balance ดีที่สุดนะครับ สำหรับโบรกเกอร์หรือนายหน้าก็คือบริษัทที่รับให้เราเปิดบัญชีนะครับเพื่อเข้าไปซื้อขายหุ้นนะครับก็จะมีบัญชีให้เราโอนเงินเข้าไปสำหรับเอาไว้ซื้อขายหุ้นแล้วก็จะเป็นผู้จัดการนะครับเรื่องของทางธุรกรรมทุกอย่างเลยแล้วก็จะมีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการวิเคราะห์หุ้นให้เราดูนะครับ จะมีบริการหลายๆอย่างนะครับประสานงานในการโอนเงินปันผลให้เรานะครับ ทุกอย่างก็สามารถติดต่อได้นะครับแต่ละโบรกเกอร์แล้วก็ สอบถามข้อมูลจากเขาได้เลยนะครับ โอเค สิ่งที่ต้องมีนะครับก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรสมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็เงินต้นนะครับขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์ว่า ขั้นต่ำเขาให้ลงทุนเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชมนะครับในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากจะลงทุนนะครับแล้วก็สามารถศึกษาได้ในคลิปอื่นๆของ Channel นี้นะครับ Channel Lenhoon นะครับสามารถรบกวนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็ขอให้รบกวนช่วยกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามผมได้ใน Facebook Lenhoon Thailand นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับก็ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการดูคลิปอื่นๆนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ